ทุกคนนั่นค่ะ ไปดูใกล้ๆ เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน โอ้ Habe die Steinpilze gefunden. โอ้ดูค่ะ กำลังเกิดโห นี่ค่ะทุกคนอวบๆโอ้ ตะมุตะมิ วันนี้ก็ฝนตกนะคะ ออกมา ท่ามกลางสายฝน Heute es regnet. นี่ค่ะทุกคนโอเค ดอกนี้โอ้ตะมุตะมิ ไม่มีหนอนค่ะ Es kein Madig drin. นี่ค่ะทุกคน สองดอกแรกของวันนี้ ไปต่อกันเลยค่ะ ทุกคนดูตรงนั้นดิค่ะสองดอก จะเหลือเราไหมไปดูใกล้ๆกันค่ะ ดูดอกนี้กันก่อนค่ะ โอ้ อุ้ย ดอกใหญ่มาก ตัวทากทุกคนโอ้โหเธอรุมเจาะกัน รุมมาตุ้มกันเลย โอ้ดูค่ะ ดอกก็ไม่เหลือนะจ๊ะเราเก็บไว้ตรงนี้ค่ะทุกคน มาใหม่ปีหน้าเนาะ ไปดูดอกข้างๆค่ะทุกคน โอ้ยอันก็ โอ้ย alles zu spät Schnecke und Madig sind drin. น่าเสียดายมากเลยค่ะทุกคน ไปกันต่อค่ะตรงนี้เยอะมากค่ะ ทุกคนมีสองดอกค่ะ เรามาดูดอกนี้กันนะ เหลือให้เราไหมโน โอ้ย นี่ดูค่ะ Habe noch Steinpilze gefunden. จัดเนาะ โอ้ยอันนี้ยังดีอยู่ค่ะทุกคน ทุกคนอวบๆค่ะ ไปดูดอกข้างๆค่ะทุกคน จะเหลือรอดให้เราไหมเนาะ โอ้ยโดนเจาะแล้วแต่เราดู ทุกคนโดนเจาะนะคะนี่ โอ้ย แต่อันนี้หมวกยังใช้ได้อยู่นะคะดู <laughs> แบ่งกันคนละครึ่งเนาะโอ้ย ไปกันต่อเลยค่ะ ทุกคนนั่นดอกใหญ่อีกหนึ่งดอกค่ะ Haben noch ein Steinpilze gefunden. โอ้ ทุกคนดูตัวทากเดี๋ยวเราลองตัดตัวทากออก โอ้ยเยอะ Es hat Schnecke drin. ดูนัตตี้ตัดออกเยอะเลยนะ โอ้ยทุกคนเสียดายมากดูค่ะหมวกหมึกไม่เหลือแล้วเรากลบไปนะคะโอ้ ไปต่อกันเลยค่ะ ทุกคนมาดูดอกนี้ค่ะ อันนี้ข้างล่างโดนเจาะนะคะก็เลย เอาเยอะ โอ้อันนี้ยังดีนะคะหมวก ดูค่ะ อันนี้เรากลบ ไปกันต่อเลยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะอีกหนึ่งดอก โอ้ย โอ้ เป็นโพรง คนอีกหนึ่งดอกค่ะ โอ้มานอนแอบตรงนี้ลูกค่ะ โอ้เล็กๆ ทุกคนนี่ขาวๆนี่ค่ะ ก็แอบอยู่ นี่ค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวาน ค่ะ ทุกคน นัตตี้พามาดูตรงนี้ค่ะ เยอะมาก เห็ดผึ้งหวาน ทุกคนคะ ดูค่ะ ตรงนี้ใช่เห็ดผึ้งหวานหมดเลยนะคะ ดูค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้ฝนตกนะ ดูค่ะ โอ้ เยอะมากค่ะ Habe so viel Steinpilze gefunden. โอ้ย นี่ค่ะทุกคน โอ้ เยอะมาก โอ้ นี่ค่ะทุกคน แพ็คคู่มาเลยจ้า ใครอยู่เยอรมันนะคะ โอ้ย วันนี้ฝนตกค่ะ ดูค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวาน ไปกันต่อเลยค่ะ ตรงนี้เยอะมาก นี่ไปดูดอกนู้นต่อค่ะ ทุกคนกำลังออกค่ะ ดู โอ้ย โอ้ อันนี้ น่าจะมีคน หรือว่าสัตว์นะคะมา ทุกคนดูดอกนี้ใกล้ๆกันเลยค่ะ วันนี้เก็บเห็ดมันกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้ viel Steinpilze. ทุกคนดูตรงนี้ โอ้ ลูก ตะมุตะมิค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ ทุกคนนี่อีกสามดอกค่ะ Noch drei Steinpilze. นี่ค่ะสามดอก Drei Stück Steinpilze. ทุกคนอีกดอกหนึ่งค่ะ